สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบเจอกับคุณครูการเช่นเดิมเลยนะคะ เอ๊ะ วันนี้เราจะเรียนในรายวิชาอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนะ เราลองไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาทบทวนเรื่องประโยคสัญลักษณ์การบวกนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราไปดูตัวอย่างแรกในวันนี้กันค่ะ สำหรับตัวอย่างในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการบวกเลขนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือรูปภาพสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่มีทั้งหมดกี่ผลเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ สตรอเบอรี่มีทั้งหมดแปดผลนะคะ คุณครูจะนำมาเพิ่มห้าผล รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ หมดเวลาค่ะ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ รวมกันเป็นสิบสามผลนั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ดังนี้ค่ะ แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบสาม นั่นเองค่ะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย เราลองไปทำตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างการบวกเลขในข้อนี้กันต่อเลยนะคะเด็กๆ รูปภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือรูปภาพส้มนั่นเองค่ะ ส้มมีทั้งหมดกี่ผลคะ ส้มมีทั้งหมดเจ็ดผลนะคะ คุณครูจะนำมาเพิ่ม เจ็ดผล รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ หมดเวลาค่ะ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ รวมกันเป็นสิบสี่ผลนั่นเองค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ เจ็ด บวก เจ็ด เท่ากับ สิบสี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทำถูกต้องแล้วนะคะ เราลองไปดูการบวก ตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างเรื่องของการบวกข้อนี้กันต่อเลยนะคะเด็กๆ ตัวอย่าง แอปเปิลนะคะ มีทั้งหมดกี่ผลคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แอปเปิลมีทั้งหมด หก ผลนะคะ แล้วคุณครูจะนำมาเพิ่ม ห้า ผล รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดคำตอบนะคะ หมดเวลาค่ะ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ รวมกันเป็น สิบเอ็ด ผลนั่นเองค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ หก บวก ห้า เท่ากับ สิบเอ็ด นั่นเองค่ะเด็กๆ เราลองไปทำตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายในวันนี้กันนะคะ สำหรับเรื่องของการบวก รูปภาพอะไรคะเด็กๆ รูปภาพมังคุดใช่ไหมคะ มังคุดมีทั้งหมดกี่ผลคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มังคุดมีทั้งหมด หก ผล คุณครูจะนำมาเพิ่ม หก ผล รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดคำตอบนะคะ หมดเวลาค่ะ รวมกันเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ รวมกันเป็น สิบสอง ผลนั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ดังนี้ค่ะ หก บวก หก เท่ากับ สิบสอง นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทำถูกต้องแล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราลองไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะสำหรับวันนี้ ไปกันเลยค่ะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์สำหรับเล่มที่ ห้า นะคะ รูปร่างหน้าปกก็จะเป็นรูปร่างสีม่วง มีเด็กผู้หญิงยืนอยู่ข้างหน้า เด็กๆดูให้ดีๆนะคะ อย่าหยิบผิดเล่มนะคะ เด็กๆ เราไปดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเด็กๆจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบหก มีสองนำหน้าหกนะคะ ดูให้ดีๆนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนตัวเลข เขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาผลรวมให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างกันหนึ่งข้อนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ รูปข้าวโพดนะคะ มีข้าวโพดหกฝัก ซื้อมาเพิ่มห้าฝัก คำว่าซื้อมาเพิ่มคือการบวกนั่นเองค่ะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นหก บวก ห้า เท่ากับ สิบเอ็ด รวมเป็น สิบเอ็ด ฝักนะคะเด็กๆ ส่วนที่เหลือคุณครูจะให้เด็กๆลองฝึกทำด้วยตนเองนะคะ ถ้าคนไหนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมไว้เอามาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมค่ะเด็กๆ คุณครูจะรอเด็กๆนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้ วันนี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เด็กๆทบทวนเรื่องประโยคสัญลักษณ์การบวกนั่นเองค่ะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคุณครูเป็นห่วงเด็กๆอนุบาลสามของคุณครูทุกๆคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ